สบายดีสบายดีทุกคนมื่อนี้เขาอยู่เขตอันเมืองอ,อัสพรอนทุกคนแถวผู้สร้างแห่เออตอนนี้มามาผู้มาด่านคือเก่าแต่ว่าบนสีไปนี้มันเป็นเป็นด่านทุกคนแถวด่านเข้าสีไปเสื้อกับทุกคนสีผ้าทุกคนเข้าไปเบึ้งการเสือ้อกัือเพราะว่ากาบาก็ตีมาแล้วไปเสือ้อนูแล้วก็ผ้าพี่น้องฮาเลาะบึง้งธรรมศาสตร์เขต เขตผู้บลสีไปนี่อ่ะไปลุยกันเลยทุกคนไปติดตามเบิ้งว่ามันงามสำเร็จอ่ะตอนนี้ทีมงานยางก่อนเลยทุกคนยางมีท่านนี่ทางไปทุกคนกำลังห้าป้าเลยตอนนี้กำลังห้าป้าอ๋อทางไป ยางมีท่านเลยตอนนี้กำลังหาอันนั้นทุกคนเลยหา,หาไม้หาไม้ห้าบห้าบกระสอบนี่กระสอบมันเสบียงอาหารทั้งหมดได้นี่ได้เพินกำลังตัดไม้ข้านหา้าบอยู่ได้บพานนะฉนั้นน่ะมันมีนักผูดบกเอ,อ้อแล้วแต่สั เต้าขึ้นต้าขึ้นเออสองโตผัวไปนะสองโตสองโตโอ้ตัวแมนยนังได้นาะงไก่แมนไก่แมนเฮ็ดบ่นซื้อคักอลี่นี่โอ้ยก็เฮออ้ยซื้อแบบนี้เนาะคองมันเนาะคองมันคองมันนี่ไก่แมนได้นี่ได้ไก่แมนเราในผ่านเพิ่นเพิ่นเคยไปโตได้เพิ่นว่าได้ ต่อขึ้นต่อขึ้นต่อขึ้น,ต,นต่อขึ้นได้ไมแม่นต่อลงอืมนี่คือไก่ต่อทุกคน,นก็คือไก่ป้าน,นั่นแหละสีตัวนี้แปลกตาเลยน้องเลยสีเป็นอะไรสีงอ,ออเบิ่งดูเออองทองก้นบ่เออเอัทองก้นโอ้สีทองโอ้งามเด้อสีนี้เด้อเออแบบนี้ก็มีเนาอสีทองอสีทอง โอ้ค oh, <na o. S 1> ักอะไรไก่ต้อทุกคนเอ๊ะหไม่ได้เงือนไปเลยได้หอดบอลโลมีหอดมีหอดเนาะน้อยน้อยตัวนี้นาชกบ้านตัวนี้หอดแล้วตัวนี้เออคักอะไรบอนเสือกนะสารเอาได้เหรอเลือกซื้อบอกสารเอาสารเอาเนาะโอ้อันนี้อันอัเซื้อไก่ต้อได้ทุกคนเอันอันเสื้อไก่ต้อโตขึ้นอืมจังนิดแล้วด็โตขึ้นกันเลย มันแม่นต่ลงคือว่าแหละแล้วพี่ก็ห้องแแล้วเ,อ,เวอ้าตอนนี้ก็พ้นกําล่งมัดอันสเสบียงอาหารอยู่ทุกคนเลยนี่แต่งห้าบก่อนเพราะว่าเฮาเดินทางไปนี่มันไก่เลยทุกคนสีได้เป้นกันหา้าบได้เพื่อสิไปหอดน,นี่ห้าองสามาเธอเศร้าพ้นทางยะทางยะลถไปไมีหอดเอาไปติดตามเบิ้งงด้อยทุกคนไปติดตามเบิ้งว่าบ่อนบ่อนค่อยสีไปนะนะมันสีการดานสำเรอแย่สำเรอ เป็นตะไบอยู่บ่ตมกับพูดทางปีนี้หมดนี่หรือว่าทางตะหึงเลยอันนี้นะอือ,อนนทางโอ,อ้อันนี้ทางไม่เยอะเยอะปุ้มันไปะยางทายางทาบ่อเอาห้าบลงเบิงดูโอ้หน,น,น,นักหนักหนักฮ่อนเลยโอ้ยเอาไก่กันพูดอันนี้ไม่คานยเอาพูดมันก็นักเลยเจ้าเอายง้ยมเอาจ้าโจกัน,น,น มันจังเบานางฮอนขอ,นอนดอธิคว่าเขาฮะได้แล้วไปบันนี้ลุยเอา้าตอนนี้ก็กำลังเดินทางทุกคนผูน้อาจารย์เพิ่นยางก้อนเลยคือเพิ่นหูวจกักทางนี่ได้เพิ่นไปเห็นไหมน,นักบ่หนักบอสเออหนักฮอนขอนดีกว่า <laughs> เป็นกันห้าเออ ตอนนี้ก็เพื่อสีหอดนี่ก็ยหลายเทือเป็นเติมได้เพิ่นเคยเคยอยู่แถวนี้เออถือว่าเจ้าทิ้นนะเจ้าทิ้นแล้วนี่เพิ่นหูวจักทางเพิ่นน้ำทางก่อนเออถือว่าเลื้งปีนผู้ปีนด่านนี่ยกเขาเพิ่นมาสั้นอะไปติดตามเบิ้งทุกคนเล่าป็นกันห้า เออตอนนี้ตอนนี้ก็มาหอดอันหอดอันนั้นทุกคนหอดตีนตีนผู้ตีนดานเขาสีฆากันมาเสื้อเสื้อกับแถวนี้ก็มีกระเตหนูลายอยู่แถวนี้ขวามีาิดียวอย่างนูนแล้วแมนที่งานเพิ่นว่าว่าแถวนี้ก็พอได้ยู่สุดแม่นขวามีนิเียแม่นทวามีนมันมาอยู่แถวนี้เนาะ น่านบอกคำคำจะมามาหยามเราคำคำมาเราแล้วกะตัวเดก็มาหยามเนาะเี <verw 000> <strikes ont> ่ท <co z> ีมงานกำลังอะไร่นี่แต่ทียกำลังกำลังสีเสื้อกลับเสื้อกะล็บเพิ่นวาว่ักกางเว้นกระเตะเทีนนี้หนูวายเทียนี่มันเทวทางเดอเก์เนีตวหลอนแล้วเธอนี่นี่นี่ทางมันนี่มันจะเป็นทาง ไปนี่ทางหนูกับลูกกระแตเนาะแบบกับไม่ใช่ก่อนหนูหรือกระแตนี่กระแตหล่ะเออดิเห็นห้วยห้วยอันห่างมาได้เออมันเป็นทอดสุดเลยเออเฮาสีซื่อมงนี้ทุกคนเพราะว่ามันมันเห็นห้วยเห็นห้วยห่างมันมาย้อมนะถือว่าลาอยู่ด้วแถวนี้นะทำลึกเลยลึกสามเมตรเอาไปนี่ แม่นม่หอยห่างมาหนิเออฝนห่างครับตอนนี้กับกําล่งกําล่งซีเซอร์กลาบทุกคนโอ้เปตยามันนี่มือ้เลยเปตยามันนี่มือนเลยพอฝนเซดแล้วนี่เคยซื้อหอยยังขยาวใชไหองห้พี่น้องเียายวบ้าเหยบอาเออหนวออกมาพี่ โอ้ตัดเอาไม่ได้ผมบ่เลยตัดให้มันกระลุดไปแล้วฮะตอนนี้กะแปละแกลบอยู่แปะแกลบบ่นซิเซอร์อันนี้นะมีแมสตมาหอยหนูหอยหนูหรือหอยกระเตจักหนูจักกระเตเนาะปนกันอุลูดเซื้อแล้วบ่ทังนะ หลายคนเสื่อมันจริงแล้วว่ายอยู่กับฉันได้บ่เตะมันก็บกเตะแต่บ่เอาบิ่งหนึ่งเสื่อมีได้บ่เตะเล็ง่ายเล็กง่ายเล็กก็มีแหลมมาคอยบุญห้าวังกลางมันอ่ะมีได้บ่เตะเตะบ่บุญทางขวางไหนมีได้บ่เตะนะเมันมีแหลมเนาะ บ้านนี้กับสีเล้่อรื้อเดิรรมทำนี่ทุกคนเลยเฮ้าสีผ้าก,กันไปซื้อแถวทำแถวทำรอไปลาอไปแล้วกัเซื้อไว้ประมาณสองสามสโมกทุกคนเลยแล้วกะเฮ้ากับสีได้มากย่ามเบิง้งเฮากัสีได้ผูไม้ไว้ได้ไหมนี่เลยผูไว้ในนี้บ่คือไม้น้อยเท่น้อยจะได้อลองเบิง้งผูไว้เนาะบางเธอมันทื่ทุกคน คำบันทุกนี่มันสิสิดินดินแล้วมันสิดึงกระแทบนี่นะดึงกระแทบอันนี้ไปต้องในผู้ไว้ก่อนได้ผูไวส้สน่อยได้ดังไงหมโถเฮาเลิกแท้นปอ๋อจุดลิ้มหัวกระโตกผู้<อ>นี่บนผู้อบอกนะพนนออู้ส่วก้อนหินเออพู้ส่วน,น,นก้อนหินเออพู้ส่วนก้อนหินกไงลุกกระโต้กเลิกอันนี้ vô bốn, bốn, bốn. cái hao, phải lực cái đấy Men ngủ luôn Một đi. Một đi. Một đi. Làm thang Một đi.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  Một này Một đi. Một đi. Cái đi. Một tè กอยู่ด huh. yeah. mm ้วเหตุน hmm. yeah. mm ั hmm. mm ้นเอ้าคือได้ยินแต่เสียงคนบ้านนี้อยู่ทํามผป๋าตุผู้ในผ่านเพิ่งกำลังเขาทำมาสักเออจนมีเห็นคนเลิกเตอร์บอกฮัน เลกเติบได้พี่เอ้ประมาณสามสามเมตรสี่เมตรปุ้นละเอาไปหันโอ้เอาเอาสิพากันซื้อลงไปนี่แหละทุกคนเลยลอกไปตามตาม, ой, ตามห้อยตามห้องนี่แหละอันนี้มันเป็นห้องโฮยนะทุกคนห้องโฮยนี่มันสิมีนำ้ำแค่นทุกคนเลยย้อนคนแค่นี้โซงนี้มันก็สิแก้แก่แล้วทุกคนเลยเพราอประมาณเดือนโซงเดือนสามนี่มันสิออาดอกตัวนี้ก็แก่มาแล้ว Dạ nằm, ờ, nằm à. Đó, áp. Lực từ đấy nằm đi đây. Ừ, lông, lông áp cả hơn mà phải vay đây là bố. Dân dạ, ừ. dạ, mì đấy. Thiểu này đây. <laughs> Có dân đấy, khỏi đây. Ừ. Dạ, mì ca lông. À, ừ. đây, á, áp, áp. Ừ. Dạ, Hãy อ๋อน้ำใสหเห็นหักระตูป๋าใสเลยทุกคนน้ำนี่มุดลงไปยังเห็นกระตูค้ากน้องค้าน้องเยน็นจนหนาวอันนี้มันน้ำน้ำหินด่านทุกคนน้ำอันลงมาแต่พู่ตะพานะนะมันก็เลยใสแบบน,นี้เนะี่ยซ่องเห็นหัวตปลาคนนั้นนี่ล มีปลาหลายหลายปลาเนี่ยมันสีขาอยู่ตามงนหินทำเม,มนยังมีท่มมนหอดยังมีท่นหอดทำเมนยังไปเบึง้งอยู่ม,ม,มีแห้งบ่ได้แห้งแล้วอ่ำน้ำเลยบะน้ำเอาหูบ่คือเห็ดน,<อ>นานๆอุ้ยเสอรอกรับหลังจากเสอรอกรับแล้วเลยวยกะตอนคำคๆทุกคนสีผ้าพี่น้องเห้ามายามบึ้ง มายามบึงว่าม,มันสีมานหรือบอนะพอเพราะว่าเราซื้อกางเว้นไะด้ทุกคนเอ้ยตอนนี้ก็เวลาประมาณสองโมงสองโมงกางเว้นและก็ตอนว่างค่ำๆนะประมาณห้าโมงห้าโมงห้าโมงหกโมงนี้นะเอากระซิมายามบึงทุกคนและก็กลางคืนกระิไปการไปหาการการแถวอื่นหลยเอ่ะรอลุ้นนำกันทุกคน เบิ่งหอยตีนเลาะแค่มน้ำทุกคนนี่นี่หอยตีนนี่นี่โอ้หอยตีนเยอะนี่หอยตีนนูุวายนี่งหนุวายโอ้โนี่ในพานเพิ่อนว่าหอยตีนนูุวายได้นี่จุ่มจุ่มอยู่นี่หอยม่เนาะเกระสือเดากับมาใช่นี่นี่ซื้อระเบิดกับนี่กับเอาเชือยี่เออเออสมัยนี้มัดมัดไว้ มัดไว้ย่ามันดึงไปได้เวลามันถือเอ้าล่อลุนน้ำกันทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนมามาเบิ้งตอนประมาณสี่ห้าโมงแรกตอนนี้ก็เวลาประมาณสองโมงกว่าเพาก็สิได้ลรอรอซื้อเพราะว่ากราบหลายทุกคนเลยเป็นร้อยอ่ารอซื้อแถี่ยวนี่ยตอนนี้น้องเปนพี่เราอันี้มันจะขึ้นมานี่น์หอยมันรอเถี่วแคมนี่เนาะเอือซื้อตามเหตุหอยจัะซื้อเนาะอู้ทางมันเที่ยวดิ

เรือแล้วหนึ่งถุงนึงกระแตทั้งหมดเลยทุกคนเลยทุงใหญ่ๆอย่านี้ม่แม้ถุงพิเลรอได้นี่นะอาวุธอาวุธเสื้อเสื้อนูไวหรือว่าเสื้อันนั้นน่ะนะเสื้อกระแตกระห้องกระแตมันแหลนอยู่แถวแขนห้วยนี่กระแตหานูหลายๆเนาะแถวนี้เนาะมันว่ามีเม่นพร้อมได้ปะมันเห็นทางมันอยู่ฮัน นี่แหละตอนนีกน้กำลังสิขึ้นผู้ทุกคนผู้น,ข,นขึ้นด่านขึ้นผู้น,น,นี่บ่บ่นนอนโอ้คักแท่นี่อน,อน,น,นอนได้แต่ผู้เดียวแล้วนี่ไอยซี่ <4 S 2> คนนะ4ี่คนมดบ่นี่หมดโอ<ฮ>้เบิ่งพ่มแม่พี่น้อง พี่เลี้นี่เบอร์ไม้โพดไม้โพดไม้เอามาปกทะเล่ามันเองนี่เลอยทะเล่าเขาบองถักเนาะบ่อนอนง่ามรีบ่นอนก็ได้ะเลาฝนโต๊กฝนตกนี่มีได้เป๊ะได้หนิไงเฮ้ยทางเทิงมันนี่ทางเทิงนี่มันสิเป็นพลานพลานง่ายทำเนี่ยคานี้กับนี่หรอวะบ่นเฮาสีนอนนี่มีแม่นเดนี่หรอวะเหมือนแรงนี่ ดูม้านอนนี่บอกเออข้าวศรีหินหึนมานอนกลางด่านยามก็เฮาไม่ทันได้คำจำมาทุลิมทุลิมก็มายามเนาะนะเอป็นโมงฮะสิมายามตัวนี้อันบ่อนอนในพานทุกคนบ่อนอนในพานเพิ่นมาหาอยู่หากินแถวด่านแถวผู้นี่เพิ่นบางคนกับเพิ่นสรเข้ามานอนอยู่นี่ทุกคนเนะมีแต่ปตุ้งไม้นะุ้งไม้ไม่ไหม้ยู่เพิ่นหากำมานอนได้สองสามมื้อนี่ ตามเบิ้งนี้นะโอ้ดิมุ่งคักใช่ไหมทุกคนนี่มันเป็นพลานหินนี่เอ้านอนอยู่นี่ก็ได้ว่าจันไปโลเซอกับก่อนบ้านเอานั่นแหละหรือว่าหนูวายนี่มันจะเห็นกระแตกินแบบนี้เออมันเอามากินบ่นี่มันเอามากินโอ้มันเอามาเองมันนกมีแมลงคนเอามาบ่บ่เดี๋ยวว่าข่ามาซื้อไม่กระแตกินมันจะเป็นนะนี่นิ ขนมไหว้กินมันกิพาแบบนี้นี่เออกระแตนี่มันเจาะกินเนาะค่อยก็เห็นแบบนี้ในยู่ปุ่นทำมินนั่นกินไงตัวนี้นมไหว้มันพาเนาะแต่เด็กเขาขายมันเจาะกินมันมันเล็นมันกินมดบ่ะฮะมดพูดมีห่ามันมันคือมีหันเนาะเอาปลาไว้เนาะหรือเอาอ้อยคอนก่อนบอกจังหันอ้อยคอนโดนมันสิคันเท่านึงเออในนั้นหนูสาคันดุหลายไก่ปลามันยากโอ้ เอาเอาเขิองกอนทุกคนเลยใกล้เขาก็ถือมาสองโต้เลยวันนี้ถือมาสองโต้มาหนี่ตัวนี้เริมขึ้นเลยเนาะเริศขึ้นผู้ขึ้นดาลอะไรเลวทุกคนคอยสิลอกมานบิ่งทุกคนเสฟมากระบอกซื้อแลวกันที่เื้อทำลองบิ้งซื้อนี่เนาะวางี่บ่ วางหางแล้วหางมันมินอะไรผู้เสื้อเสือแบบนี้นี่บอผู้โถงยาแห้เลยยาเนี่ยเออยยู่อยู่แล้วเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันทุกคนประมาณสี่ห้าโมงจังมายามเบิ่งว่ามันหมานเลยบ่ สีเฮอพี่น้องเฮาเบิ่งํำนั้นแหละพี่น้องคลิปหน้าจะมาเว้ากันใหมเ่ท้ายนี้ก็มีมีพิรลลายขอขอบอกขอบจือพี่น้องที่ฮาชม้ฮาเบิ้งคลิปทุกคนเลยคลิปหน้าพบกันไหม่